ที่ต้มยำอัมรินทร์
และแขกรับเชิญของเราในช่วงนี้นะฮะกลับมาอยู่กับเธอคนนี้ครับต้องบอกว่าเป็นนักแสดงสาวสวยแล้วก็ต้องเป็นอดีตนางฟ้าหน้าหวาน มาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับน้องมิ้งณัฐรินีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
ับ
ะอู้หน้า
ค่ะ
ใช้คำ
สวย
ยัง
ว่าอดีตถูก
อยู่อ่ะ
หวานอยู่เลย
ไหมอะ
อดีตถูกต้องค่ะ เพราะว่าตอนนี้ออกมาแล้ว 7 ปี
จากการเป็นแอร์โฮสเตส
ใช่ค่ะ จากการเป็นแอร์ตอนนี้ก็มารับละครปกติเลย
อืม
แล้วก็ตอนนี้หน้าหวานเหมือนเดิมไหมอะพี่อั๋น
เอ้ย
หว
หวาน
ยังสวยปิ๊ง
าน
หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
ยังเป๊ะปัง
แต่กว่าจะได้ขนาดนี้เนี่ยผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยค่ะ คือตั้งแต่ตอนเป็นแอร์เนี่ยทั้งอากาศนะคะที่เปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆแล้วก็นอนไม่พอตื่นเช้านอนดึกใช่ไหมก็หน้าเนี่ยนะโอ้โหริ้วรอยก่อนวัยนี้มาเพียบเลยนะคะ
เออ
เช่นพวกตีนกา ร่องน้ำหมากเนี่ยดูในรูปได้นะคะ ใต้ตาดำนะคะแก้มหย่อนคล้อยนะคะ
โอ้โห
สีผิวเนี่ยไม่สม่ำเสมอ แก้มเนี่ยหย่อนอย่างนี้เลยนะคะ
เออ
สีผิวนี่
แต่รูปนี้เห็นชัดมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝ้ากระจุดด่างดำนี่มาเต็มเลยนะคะ
ค่ะ
เหมือนไม่ใช่พี่มิ้งเลยอ่ะ
จริงเหมือนคนละคนเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันคือใช่
โอ้มันคือดูมีอายุมากกว่า
ค่อนข้างจะโทรมมากๆเลยช่วงนั้นอ่ะ
นะแล้วณตอนนั้นเราไม่ได้ดูแลตัวเองถ้าเทียบ
อ๋อ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันก็หาผลิตภัณฑ์ที่ถูกใจเนี่ยไม่มีอ่ะ
แล้ว
คือผ่านมาหลายตัวหลายผลิตภัณฑ์มาก
อืม
จนมาเจอนี่ค่ะ ALESE ตัวนี้เลยเป็นครีมน้ำมันม้า
อ่า
อืม
all in one นะคะ จากเกาหลี
นี
แล้วก็พัฒนาเพื่อผิวของคนไทย
่ ค่ะก็คือว่ามันไม่มันจนเกินไป
อ๋อ
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นได้ทั้ง day cream night cream eye cream แล้วก็ sleeping มาด้วยทารอบดวงตาได้ด้วย
ก็คือตัวเดียวจบ
โอ
ใช่ค่ะ
้
ตัวเดียวจบ ส่วนผสมหลักๆของเขาเนี่ยนะคะ ก็เป็นน้ำมันม้า แล้วก็เมือกหอยทากและกิกกะไว้ค่ะ
ค่ะ
มีสารสกัดจากธรรมชาติมากกว่า 22 ชนิดนะคะ นี่ดูนะคะเนื้อ
อืมโอ้เข้มข้นมาก
โอ้ยแต่ดูเข้มข้นมากเลย
ครีมเนี่ยเข้มข้น
ๆเข้มข้นมาก
อ่ะ
แต่ไม่เหนียวเนื้อหนาแล้วก็
ค่ะ
ฮะ
ซึมซาบเร็วด้วยเห็นไหมคะ
พอบอกเป็นน้ำมันม้าเป็นเมือกห้อยทากเนี่ยหลายคนก็จะเห็นว่าอุ้ยจะเกินไปหรือเปล่าจะมันเกินไป
โอ
บางคนกลัวว่ามันจะแบบ
หรือเปล่า
ลองดูนะคะ
คือได้ยินคำว่าน้ำมันแล้วกลัวไง
แต่หนูว่าพอแบบ หนูได้ยินเขาน้ำมันม้าหนูชอบคิดไปถึงแต่ว่ามันเป็นการเพิ่มพลังอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าน้ำมันม้าจะมา
พี่อ่านค่ะ
อันนั้นก็เรียกว่าพลังม้าไหม
บำ เอาเหรอ <laughs> คือไม่คิดว่าน้ำมันม้าเนี่ยจะ
ไม่ใช่น้ำมันม้า
แต่จริงๆน้ำมันม้าเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ญี่ปุ่นนะฝ้ายที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือขายกันแบบโอ้โหโด่งดังมาก
มาเป็นส่วนในการบำรุง จ๋า
จริงเหรอน้ำมันม้าเนี่ยเหรอ
เลยนะเพราะเขาจะใช้ ใช่เพราะเขาจะใช้กับผมใช้กับหน้าในการบำรุงแบบเข้มข้นน่ะ
ค่ะ เนื้อครีมนี่เข้มข้นนะคะ
อ๋อ
แต่นี่คือ
แต่ไม่มันแล้วก็
แต่ซึมเร็วมากเลย
ไม่เหนียวหนึบหนับ
เขาบอกว่าน้ำมันม้าเนี่ย
แล้วก็ซึมซาบเร็วด้วย
เขาบอกน้ำมันม้ามันจะมีลักษณะคล้ายๆกับน้ำมันในผิวมนุษย์มากที่สุด
ใช
ใช่ไหมคะ
่
คือไอ้น้ำมันม้าที่ว่าเนี่ยอยากให้เล่าให้ฟังสักนิดนึง
โอ้ไม่มันเลย
ได้ค่ะ
ไหมว่า มันเป็นน้ำมันจากตรงไหนของม้า
น้ำมันม้าเนี่ยนะคะเขาสกัดเนี่ย จากไขมันดีในน้ำนมของม้า
อ๋
อ๋อ
ซึ่งก็จะไม่มันเลยถึงชื่อว่าน้ำมัน
อ
ในน้ำนมม้าเนี่ยนะคะก็จะมีเซรามายซึ่งในผิวของเราเนี่ยก็มีเซรามายเช่นกัน
อ๋อ
แ
อืม
ค่ะ
ละนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีอีลาสตินแล้วก็คอลลาเจนอีกด้วยนะคะ
โอ
อื้
นี่
ม
นี่เลยคือเป็นสิ่งที่เลยทำให้บำรุงผิวได้ดีถูกไหมคะอ๋อ
นะคะ ใช่ค่ะ พวกสารสกัดทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยนะคะ จะทำให้ผิวแลดูนุ่มชุ่มชื่นนะคะ
อืม
แลดูเรียบเนียนนะคะ ริ้วรอยก็จะแลดูจางลงนะคะ แล้วก็สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอก็แลดูสม่ำเสมอขึ้นฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆนะคะ
อืม
ก็ตื้นขึ้นแลดูจางลง
ริ้วรอยดี
หน้าแน่ก็จะดูมีน้ำมีนวลดูฉ่ำวาว
อืม อุ๊ยแต่ดูแบบ
นี่ห
ดูผิวเงา
นูสนุกมาก
วาวเลยเนาะดูดิ
นี่แต่นี่นะคะ
ใช่ค่ะมันนุ่ม
เนี่ย
เห็นยืดๆแบบนี้เนี่ยเพราะเมือกหอยทาก
อ๋อ
เนี่ยหนูกำลังสนุกกับการแบบตบยืดตบ
ใช
ดึบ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 อยู่เออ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 ่
ยืดอยู่นะคะ อ่ะอันนั้นคือพี่มิ้งเหรอ
ใช่แล้ว
เนี่ยสวยมา
เด็กไปเลย
ใช่ไปเที่ยวทะเลบ่อยๆเลยค่ะเนี่ย
ก
พี่มิ้งค่ะพี่มิ้งใช้นานแค่ไหนคะถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผิว
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยวันแรกก็เห็นเลยว่าแบบผิวหน้าเนี่ยชุ่มชื่นขึ้น
อืม
อ๋ออันนี้คือชัดเจนที่สุด
อืม
ใช่ชัดเจนขึ้นเลยค่ะลองดูตรงมือมิงก็จะดูแลดูกระจ่างใส
อืม อ่ะ อืม
อ่าใสขึ้น
ขึ้นเห็น
อืมอืม
เลย
ไหมคะ
อืมอืม
สิ่งที่คนกลัวที่สุดคือเรื่องของความมันนี่แหละนะครับ
ใช่
พี่อ่านลองแปะที่มือมิง
เอานี่คือซับมันนะ
อ่ะแบบ
ซับมัน
เขากลัวกว่าคนว่าใช้แล้วจะมันไหมอะไรอย่างนี้
ลองเอาออกสิคะ
พอได้ยินคำว่าน้ำมัน
อ่ะ เอาออก
มันไหม
คือถามว่ามันมีอะไรติดออกมาไหมมัน
เฮ้ย
มันต้องมีอยู่แล้วเพราะเราทาไป
มีแต่ถ้าหากว่ามันเป็นแบบความมันเลยมันจะใสแจ๋วไปเลย
อันนี้มันคือความชุ่มชื้นที่ติดออกมา
อันนี้เป็นความชุ่มชื้นอืมเออจริงอะ
ใช่ค่ะแล้ว นอกจากนี้นะคะก็ยังได้รับรองมาตรฐานจาก EcoCert ว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติที่เป็นออร์แกนิกตั้งแต่ปลูกเลย
ว้า
และ ALESE นะคะก็ยังเป็นแบรนด์ที่รวมเอา
ว
ว่า
น้ำมันม้านะคะก็เมือกหอยทากเนี่ยเข้าไว้ด้วยกันด้วย
อืม
อืม
อย่างพี่อั๋นก็ใช้ได้
ก็คือผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมด
ใช่ทั้งผู้ชายผู้หญิงใช้ได้หมด
ใช้ได้หมดอ๋อ
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
ใช้ทุกสภาพผิว อะไรนะคะ
ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้อย่างพี่นี่ก็แพ้ง่าย
อ่
อืม
ใช้ได้อย่างสบายใจเลยเพราะ
า
ค่ะ
ว่าไม่มีสารอันตรายใดๆเลยนะคะไม่มีสารประหลอดไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีพาราเบนด้วย
อืม โอ้เลิศ
อ๋ออูดีมาก
และเขาเขียนตรงนี้เลยอ่ะผมอ่านตามที่เขาเขียนอยู่เลยเขียนว่า made in Korea
ค่ะ
ใช
อืม
แปลว่าผลิ่ตในเกาหลีแล้วก็เป็น
แต่พัฒนาเพื่อผิวของคนไทยแล้วนะ
อ๋อเลิศ
ก็คือมีการปรับสูตรเพื่อผิวกับสภาพอากาศเรา
ใช่ เพราะตอนที่มิงใช้เนี่ยโปะทั้งหน้าเลยแบบ sleeping mask เพราะมันเหนื่อยล้ามาแล้วอะเนาะเราก็ทาทั้งหน้าเลยตื่นเช้ามาโอ้โหรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้าแลดูชุ่มชื่นขึ้น
อืม อือหือ
อืม
อ๋อ
พอใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผิวหน้าเราก็แลดูมีสุขภาพขึ้นแล้วก็ที่สีผิวไม่สม่ำเสมอก็แลดูสม่ำเสมอขึ้นคือคนทักเลยอะ
โอ
อืม้
ย
คืออยากจะบอกว่าในหลายๆครั้งอะเรารู้นะว่าสุขภาพผิวเราแย่มาก
ใช่แล้วก็
แล้วเราต้องหาผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องให้เจอ
คือกว่าจะเจอมันยากใช่กว่าจะเจอเนี่ยต้องเปลี่ยนมาไม่รู้กี่ผลิตภัณฑ์แต่
เพราะมันมีจริงๆ
อืม
ตอนนี้สังเกตได้ว่าเรียบเนียนขึ้นไหมคะ
อย่างมากเลยฮะ
คือหน้าละเอียดอะผิวหน้าละเอียดมากแล้ว
ขอบคุณ
ดูใกล้ๆนี่แบบรูขุมขนละเอียดนะ
ก็ ใช่
ขอบคุณค่ะ
แล้วตัวกันแดดล่ะเป็นยังไงอะหน้าตาดีเชียว
เนี่ยนะ
โอ้ยกันแดดนี้ขอบอกว่าแบบตัวเนี้ยพิเศษสุดๆ
ยังไง
มิ้งชอบมากๆเลยเพราะว่าปกป้องแดดเนี่ยกันแดดได้นะคะ SPF 50 บวก PA 4 บวกเลยนะคะ
ค่ะ
และพิเศษกว่านั้นคือไม่ได้แค่ปกป้องอย่างเดียว คือบำรุงด้วยเพราะว่ามีส่วนผสมนะคะจากต้นอ่อนดอกทานตะวัน
มีตัวบำรุงด้วย อ่า
ดอกดาวเรืองแล้วก็ชาเขียว
ค่ะ
ซึ่งปกป้องรังสี UVA นะคะแล้วก็ UVB
ค่ะ
แล้วก็ฝุ่นมลภาวะแสงสปอตไลท์แบบนี้นะคะหรือว่าแสงสีฟ้าจากโทรศัพท์มือถือจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ด้วยเช่นกัน
และตัวนี้คือไม่เหนียว
ไม่เหนียวเนอะหนะเลย
ไม่เหนียวไม่เทาไม่วอก
ไม่เหนียวไม่เทาไม่วอกใช้ได้กับทุกสภาพผิวและที่สำคัญนะเป็นเทคโนโลยีแบบ soft focus ซึ่งสามารถทำให้เบลอรูขุมขน
โอ
โอ้
ทำให้ผิวของเราเนี่ยแลดูเรียบเนียนคือ
้
ให้
ดีมากๆเลยนะคะ